สวัสดีผู้ชมทุกท่านทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้นะครับ KruOF Chalermwong นะครับ จะขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของคนอำเภอแม่สอด รวมถึงคนจังหวัดตากด้วยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เรียกว่าศาลเจ้าพ่อพะวอนะครับ จะตั้งอยู่ ตรงเส้นทางตากไปแม่สอดหรือแม่สอด ขึ้นไปตากนะครับ ก็รถนะครับที่ขับผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะมีการบีบแตรนะครับ เพื่อบูชานะครับ เจ้าพ่อพะวอ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับสำหรับด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็ผมจะขออธิบายตรงนี้ว่านะครับ เจ้าพ่อพะวอนะครับ เป็นทหารเอกของพระเจ้าตากนะครับ เป็นนายด่านแม่ละเมานะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ประมาณปี สองพันสามร้อยแปด นะครับศึกอาแซวุนกี้นะครับ ทหารกระแซนะครับเป็นทหารเอกของพระเจ้ากรุงอังวะ ได้ยกทัพ นะครับตอนแรกกรุงศรีอยุธยาเสียครั้งที่สองแก่พม่านะครับ แต่พระเจ้าตากสามารถกอบกู้เอกราชคืนมาได้ ราวปี สองพันสามร้อย ขออภัยนะครับ ปี สองพันสามร้อยสิบแปด นะครับอาแซวุนกี้ยกทัพมานะครับ ก็มาทางด่านแม่ละเมานะครับ ซึ่งตอนนั้นเจ้าพ่อพะวอนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับเป็นนายด่านแม่ละเมานะครับ ก็ได้นำกำลังทหารนะฮะ เข้าต่อสู้ขัดขวางเพื่อไม่ให้ข้าศึกนะครับ ไปถึงเมืองระแหงหรือเมืองตากในปัจจุบันเมืองชากังราวหรือเมืองกำแพงเพชรได้นะครับ จน ท่านเจ้าพ่อพะวอนะครับ และทหารหารนะครับ ก็ได้สละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้เอาไว้นะครับ ให้ลูกหลานปัจจุบันเช่นเรา นะครับ